เอาละครับกับสวัสดี FC ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับในช่วงเย็นๆของวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดนะครับในส่วนของ Iconic Moment นะครับไม่ว่าจะเป็น FC Barcelona นะครับหรือว่าจะเป็น Bayern Munich นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของ Iconic Moment ชนาธิปสงกสินนะครับแล้วก็อันนี้เป็นของฟรีนะครับที่เรายังไม่ได้เปิดกันนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าน่าจัดมากๆนะครับในส่วนของบาร์ซ่าก็จะมีโจฮันคราฟนะครับผม แล้วก็มี เป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับแล้วก็ริวันโยนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเรามาจัดกันเลยละกันนะครับผมวันนี้หมดเท่าไหร่ไม่ว่าขอแค่ค่าได้ชนาธิปก็พอครับไปกันเลยครับดอกแรกมาสเปนครับจะได้ใครจัดไป โอ้โห เบอร์12นะครับดอกแรกก็เรียกได้ว่าเกลือมาเป็นรถเลยนะจ๊ะ ใครก็ไม่รู้ครับจังหวะนี้อเล็ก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 อะไรก็ไม่รู้ <coughs> ขายแล้วกันครับ ไปกันต่อครับ โอ้โหลดช้านิดนึงนะครับผม เนื่องจากว่า เน็ตหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเราจะเปิดสลับกันนะครับในส่วนของบาเยิร์นเราจะไม่เปิดเพราะว่าไม่ได้อยากได้ตำนานนะครับ มาชนาธิปมา โอ้โหเงียบกริบเลยครับผม จะหมดกี่ร้อยไม่ทราบนะครับผมแต่ว่าแพ็คนี้ก็ต้องได้ครับผม ไป ดอกนี้เป็นไงครับทุกท่าน โอ้โหใครครับเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครครับคนนี้ นักเตะจาก เชียงรายยูไนเต็ดใช่ไหม น่าจะใช่แหละนะครับผมน่าจะใช่ โอ้โห ไปกันต่อครับ แพ็คบาร์เซโลนา เราอยากได้โอ้โหเรียกได้ว่าเอาตัวไหนก็ได้นะครับผมได้ตัวไหนก็ดีหมดนะครับ บาร์ซ่าแพ็คนี้ ไปกันเลยครับ ตำนานยังไม่มาเลยครับทุกคน ไปที่รัสเซียหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม ใครครับเนี่ย โอ้ ไม่คุ้นหน้าค่าตาเลยครับ เรียกได้ว่าไม่รู้จักกันเลยทีเดียว เพื่อนๆ FC ทุกๆคนเนี่ยเปิดได้ใครกันบ้างก็ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับใครล่าชนาธิปได้แล้วก็ ฝากคอมเมนต์บอกกันหน่อยเอามาขิงกันหน่อยนะครับ โอ้โหอยากได้มากๆเลยครับตันที่92นะครับแต่ว่าเมื่อบูตไปแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่94นะครับสำหรับชนาธิปดอกนี้มาที่ไทยเหมือนเดิมครับ ดอกนี้มาที่ไทยเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือใครก็ไม่รู้อีกแล้วครับท่าน ชวบ โอ้ โอโนเหรอนะครับ นักเตะจากญี่ปุ่นนะครับผมคนนี้ ไม่ได้วะ มาที่บาซ่ากันต่อครับ โอ้โหทองเราเหลือน้อยร่อยหรอกันลงไปทุกทีแล้วนะครับไป กันต่อครับ ดอกนี้ไปที่อิตาลีครับผมทุกท่าน อิตาลีครับ โอ้โหเกลืออย่างต่อเนื่องนะครับเอาจริงๆก็ เรียกว่ายังไงอ่ะ อย่าเปิดรัวๆนะครับผมถ้าเปิดรัวเนี่ยรับรองว่าเกลือแน่นอนนะครับผมพักบ้างแล้วก็ค่อยมาเปิดนะครับเหมือนเทคนิค ตกปลาที่เราเคยได้ลงไว้นะครับผมก็ไปไล่ดูกันได้นะครับ ค่อยๆเปิดไปนะครับผมเปิดสลับไปก็ได้นะครับแต่ว่าแพ็คบาซ่าเนี่ยน่าจะออกยากอยู่นะครับชนาทิพย์ก็ไม่ต่างกันนะครับตรงนี้มีอยู่ด้วยกัน100คนนะครับแล้วก็ยังสามารถเปิดซ้ำได้อีกนะครับ โอ้โหดอกนี้ก็สิ้นหวังครับไปที่ประเทศไทยเหมือนเดิมครับแต่ว่าเพิ่มเติมชนาทิพย์ยังไม่มาครับ แล้วคนนี้เป็น โอ้โหใครวะเนี่ย นึกว่าสหรัฐอยู่เย็นครับดีใจหมดเลย ชวบ ใครวะเนี่ย ไม่รู้อ่ะ <laughs> ไม่คุ้นเลยครับโอ้โหอายุปาเข้าไปที่34แล้วนะครับผม โอ้แบบนี้ต้องอัญเชิญพี่แกไปแล้วแหละนะครับผม แก่เกินแล้วนะครับผม แต่ว่าก็ยังเล่นได้สบายนะครับสำหรับลีกไทยไม่ได้หนักหนาอะไรขนาดนั้นเนาะนะครับ มาลุยกันที่บาร์เซโลนากันอีกครั้งหนึ่งครับบาร์เซโลนาจะได้หรือเปล่าดอกนี้จัดมาครับ โอ้โหเงียบกริบครับ กริบจริงๆอย่างกับรัฐบาลนะครับผมเงียบกริบมา 4-5 ปีแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเลย ไม่ใช่8 ปีแล้วเหรอ <laughs> เฮ้ยใจเย็นครับใจเย็น ใครวะเนี่ย ใครวะเนี่ย เป็นกองหลังด้วยนะครับจาก บราซิลนะครับผมคนนี้โอเคเก็บไว้ก่อนละกันนะครับเผื่อได้แบบเอาไปใช้นะผมมันค่อนข้างตัวสูงนะครับ มา ดอกนี้จัดไปครับทุกคน จัดไปวัยรุ่นครับ เรียกได้ว่าเปิดถล่มระนาวกันเลยแล้วกันนะครับผมเบอร์19ครับ เบอร์19ต้องเป็นเขาคนนี้แน่นอนครับผมเขาคนนี้ก็คือ คนนี้นั่นเองนะครับผมโอ้โหได้มาแล้วครับสุภโชคสารชาติครับผม เรามีแล้วนี่หว่านะครับผมโอ้โหจะดีใจทำไมวะ <laughs> จะดีใจไปทำไมก็ไม่เป็นไรครับถึงซ้ำก็ดีใจครับได้นักเตะไทยตัวที่ชอบนะครับก็ถือว่าเป็นแพ็คที่คุ้มอยู่นะครับถ้าจะเทียบก็คุ้มอยู่นะครับแพ็คไทยก็ไปเปิดเอาเผื่อได้ชนะทิพย์นะครับผมหรือว่าได้ธีรศิลป์แดงดาอะไรแบบนี้นะครับผมก็เป็นนักเตะทีมชาติของเรานะครับผม โอ้ตอนนี้ไปที่อิตาลีได้เบโรตินะครับผม ไม่ได้ครับตั้งแต่บาซ่าออกยากจัง เรียกได้ว่าจะถลุงเงินกันไปให้หมดเลยใช่ไหมเนี่ย ไปครับดอกนี้จัดมา ชูวาบ เงียบกริบเหมือนเดิมครับ ประเทศไทยของเรายังไม่มาเลยครับสำหรับชนาทิพย์ แต่วันนี้พี่ต้องได้นะครับผมไม่ได้พี่ไม่หยุดนะครับผมเราต้องหยุดละ เราต้องหยุดที่ชนาทิพย์ให้ได้นะครับ แพ็คบาซ่าก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะครับ จนาธาน น่าคุ้นอยู่นะแต่คงไม่ได้เอาไปเล่นหรอกนะครับผมขอลบละกัน ไปวันที่บาซ่าครับดอกนี้ จัดมาครับบาร์เซโลนา โอ้โหเงียบมากครับสำหรับ Iconic นะครับผมในส่วนของบาซ่า เรียกได้ว่าเงียบเงียบจัดๆแล้วก็ได้บาซ่ามา1คนซึ่งก็เราก็มีอยู่แล้วนะครับในส่วนของอองตวนกรีดยางนะครับผมโอ้ไม่ใช่อองตวนกรีดมันนะครับผม ตัวนี้ ชูมาบ เรียกได้ว่าโชว์ฟอร์มไม่ได้เลยนะครับผมสำหรับกรีดมัน ย้ายมาบาซ่าก็ ไม่แสดงแห้วเหมือนแต่ก่อนนะครับผม ก็ยัง เรียกได้ว่าแบกทีมไม่ค่อยได้เท่าไหร่แหละนะครับผม มาจัดไปครับดอกนี้ ทีมชาติไทยของเราไปที่ใคร ทีมชาติไทยจ๋าโอ้เบอร์91ครับ แล้วก็เป็นเขาคนนี้ครับ <coughs> ใครวะเนี่ยเขาคนนี้คือใคร ชูแมปซามูเอลนะครับจากบาร์ซิเลียนนะครับผมแบบนี้ก็เชิญกลับเลยครับ ยังไม่มานะครับชนาทิพย์ก็ยังไม่มา ตอนนี้สเกลเราก็จะเต็มแล้วเนี่ยผมในส่วนของนักเตะ ไม่เป็นไรครับเปิดต่อไปเอาจนกว่ามันจะออกนั่นแหละนะครับมาตอนนี้ไปที่อิตาลีครับผมโอ้โห ได้ใครวะเนี่ยเบอร์6ครับ โอ้โหในเตะเก่าของผีแดงครับผมในส่วนของคริสมอริงครับผม ได้พี่คริสมาครับงานนี้ แต่ก็ยังไม่โดนนะครับ ไปกันต่อครับผม ชนาทิพย์ต้องมาแล้วครับจังหวะนี้ขอเถอะโคนามิจ๋า โอ้โหเรียกได้ว่าจะมาดอกสุดท้ายเลยก็ว่าได้หรือเปล่าอ้าวมาแล้วครับผมโอ้โหมาจริงๆครับ มาตัวหนึ่งเดียวครับ หนึ่งเดียวในแพ็คครับผมสำหรับชนาทิพย์โอ้โหแม่งกระโดดโคตรสูงว่ะ นี่โคตรเท่ครับลูกพี่ชมมาโอ้โหทรงผมแม่งโคตรได้ว่ะ โอ้โหยังหล่อครับ ชนาทิพย์ครับผมนี่ มาแล้วครับผมถ้าแบบ ใส่เป็นหัวขาวมาเนี่ยโอ้โหโคตรเท่กว่านี้อีกนะครับผมสำหรับชนาทิพย์สงกระสินนะครับ เรียบร้อยครับจัดเข้าสู่ทีมเรียบร้อยครับสำหรับชนาทิพย์สงกระสินค่าพลังอย่างโหดครับทุกคน โอ้โหเรียกได้ว่าเขียวมาเลยครับสำหรับชนาทิพย์ ดู skill พี่แกครับ Crossover Turn Double Touch นะครับมาหมดเลย โอ้โห สุดยอดครับอายุ 24 นะครับผมตัวนี้ก็เป็น Iconic Moment ไปซะแล้วครับผมสำหรับชนาทิพย์สงกระสินครับผม โอ้โห สุดครับงานนี้โอเคโอ้เต็มพอดี อ่ะเดี๋ยวเราไปตีบวกกันสักก่อนนะครับผมในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ ได้เอาชนะทิพย์ไปลองดูนะครับน่าจะโหดจัดมากๆนะครับผม โอ้โหเริ่มต้นมาที่83นะครับตันที่92นั่นเองนะครับสำหรับชนะทิพย์ไป เรากลับออกจากตรงนี้ก่อนนะครับไปเข้าคลังกันเลยไปที่ My Team นะครับผมทุกคน ไปที่ Player นะครับผม โอเคเลือกไปที่ Date Time นะครับ Date Sync Date Sign นะครับ โอเค <coughs> โอ้ยอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งไปต่อสัญญา ไป เทรดไม่ใช่เทรด <laughs> เทรนเนอร์ให้เขาหน่อยนะครับไม่ใช่เทรดใครจะเอาไปเทรด บ้าบอ กว่าจะได้นะครับผมกว่าจะได้หมดเงินไปตั้งเยอะ เกือบพันเลยนะ ไป ชนาทิพย์ส่งกระสินครับผมมาดูกันว่าจะตันที่เท่าไหร่นะครับ เมื่อบูทแล้วจะอยู่ที่94นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับเขาคนนี้ โหดเหี้ยมกระเทียมทอดมากๆนะครับผมไปกันต่อครับงานนี้ก็เรียกได้ว่าสุดจัดประหลัดบอกจริงนะครับสำหรับชนาทิพย์สงกระสินนั่นเองนะครับผม ก็รอดูรอเปิดรอจัดกันได้เลยครับใครที่อยากได้ตัวอื่นนะครับผมอันนี้ก็เป็นแพ็คของชนาทิพย์สงกระสินนะครับซึ่งก็ตันแล้วเรียบร้อยนะครับอยู่ที่92นั่นเองนะครับผมสำหรับชนาทิพย์ครับ โอ้โหค่าพลังแม่งโคตรโหดครับผมงานนี้ แพ็คมาเต็มเลยนะครับผมสำหรับชนาทิพย์นี่ โอ้โห Offensive Awareness นะครับผมเขียวอลามมาเลยครับ เนี่ย สุดๆครับผมบอกเลยว่าสุดจัดประหลัดบอกจริงๆครับเขาคนนี้ ใครที่ไม่เปิดก็ถือว่าพลาดนะครับผมไปลองกันดูครับสัก 400-500 เผื่อได้เผื่อโดนนะครับวันนี้วิชแนลก็จัดไปแล้วนะครับสำหรับชนาทิพย์เอาว่ายังไงมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวมารีวิวค่าพลังให้นะครับในส่วนของอินเตอร์และก็นาโปลีละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ FC ทุกๆคนคิดถึงนะครับบ๊ายบาย
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด SUBSCRIBE เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม